I give you my heart.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแอมแอนสหครับนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยค่ะ คลิปคือสวยงามมาก
ค่ะตอนนี้แอมอยู่ที่ใกล้ๆร้านมีนาคาเฟ่ค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยจะขอเปลี่ยนมือ แอมมาร้านนี้คือแบบชอบมาก เวลาส่งของอ่ะไม่ต้องไปแบบเดินอ่ะ แต่แบบว่าเอารถสกอปมา คือเอารถกอล์ฟมาแบบส่งอาหารให้อ่ะ คือแบบสวยมาก คือแบบชอบมากนะคะ แนะนำ เดี๋ยวมันชื่ออะไรเราจำไม่ได้ ทุกคนเราไปวัดถ้ำเขียวมาแล้วนะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้มือเดียวถ่ายนะ อีกมือขี่ อีกมือไม่ได้ขี่ วิวก็จะมาประมาณนี้นะคะ นี่ มีน้ำพุน้ำตกใดๆก็คือแบบลำใหญ่มาก ลองมากันดูนะคะ ข้างๆร้านค่ะเฟ่มีนานู่น คาเฟ่มีนาอยู่ค่ะ คาเฟ่มีนา โอเคแบบว่า ลองมากันดูนะคะ นี่คาเฟ่มีนา ลองมากันดูนะคะ ทุกคนดีมากแนะนำ
คลิปอาจจะสั้นนิดนึงเนาะเพราะว่าถ่ายเก็บไว้ได้แค่นี้นะคะทุกคนก็ที่นี่คือที่กาญจนบุรีนะคะ ถ้าใครอยากไปนะคะ ก็ไปได้เลยชื่อร้านชื่อว่าอนันดานะคะ ลองไปซื้อ <laughs> ไปกินกาแฟร้านเขาอร่อยมาก
Like a Hellcat.